ปัญหานี้เกิดจากสามีภรรยาไม่รักกันปัญหานี้เกิดจากนู่นปัญหานี้เกิดจากคนลืมกันมันต้องเป็นปัญหาทั้งหมดเลยเห็นไหมกรรมะอริไง
เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ แล้วนี่
อาจารย์ถามหน่อยกำลังจะ launch product ใหม่
เขาเชี่ยวชาญนะ อื ม
ปลายปีนี้ธุรกิจจะเป็นยังไง
ราหูที่ทับดวงชะตาตั้งแต่วันที่5พฤษภาเนี่ย ไปถึงปีครึ่งเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นก่อเกิดมีเป็น เปลี่ยนแปลงว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างหรืออาจจะขยับเข้าไปแล้วเห็นแต่ยังไม่คุ้มกับสิ่งที่ทำ แต่รีเทิร์นกลับมาเนี่ยจาก5พฤษภาไปจนถึงปลายปี ปี69ถ้าก่อเกิดมีเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เจ้าครอบผู้ครอบครองตัวจริง
อืม
หมายความว่าธุรกิจที่ปลายปีนี้มันจะดี
ถูกต้อง ที่เริ่มต้นเนี่ย
ที่กำลังจะเริ่มต้นปลายปีนี้
ถูกดีตัวของต้นหอมจะทำได้หมดเลยสิ่งเหล่านี้
ว้าว
และมันก็จะทำด้วยความไม่ง่ายนะ แปลว่ามันจะต้องเข้าไปสู่ในจุดที่ทำและลงลึกเอาตัวเองที่ตัวเองเป็นตัวต้นอย่าลืมนะเขาไม่ใช่ตัวคิดแต่เขาเป็นตัวต้นเพราะลัคนาราศีกุมคือตัวต้นเรื่องเลย ไม่ใช่ไปคิดอันเกิดจากประโยชน์แล้วคิดแต่คิดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนปัญหานี้เกิดจากสามีภรรยาไม่รักกันปัญหานี้เกิดจากนู่นปัญหานี้เกิดจากคนลืมกันมันต้องเป็นปัญหาทั้งหมดเลยเห็นไหมกรรมะอริไง
เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์
มันต้องเป็นปัญหาหมดเลย
เขารับปรึกษาปัญหาชีวิตแบบนี้
ตอนนี้สิ่งที่หอมทำอ่ะคือหอมลงเรียน sexology คือเรื่องเซ็กความสัมพันธ์ชีวิตคู่เรื่องเซ็กเลยคนเราจะ
อืม
กันยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือการปรุงแต่งถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่แค่รูปนะเรื่องเซ็กมันคือการปรุงแต่ง
เออ
ปรุงแต่งแปลว่ามันอาจจะต้องคุยกันด้วยพูดกันด้วยแสดงอารมณ์ต่อกันและกันด้วยมันไม่ใช่ง่ายนะแล้วใครผู้ใดในแผ่นดินนี้หากใช้ทั้งบริการหรือใช้ผลิตภัณฑ์ของต้นหอมคือสุดเกิดมาเธอเกิดมาเพื่อเป็นทั้งบริการให้คำปรึกษาและผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยให้สมสุขใน
เออ โอ้โฮ
กามโลกีทั้งหลายสุดฟันธง
โอ้โฮน้องหอม
Amarin Tiwi.